สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องใหม่แอดนะครับ ช่อง ของดีอีสานนะครับผม ของดีอีสานนะครับออีนะครับ วันนี้มาอัปเดตองค์ปู่นะครับ ว่าทำไปถึงไหนแล้ว
ได้น้ำอยู่นี่ ฮะ เอาไปเลยไปเลยไปเขาเจ้าฟันนวดเอา
โอ้ยปั่นคักปั่นแน่แท้เนาะ ปั้นดีแท้
นวดเอาไปเอาปั่นเขาเจ้าฟัน
สวยนะฮะ เอามาลอด ท้ององค์ปู่นะครับ
รับจอยหรอ
กินข้าวหรือยังนี่
กินแล้วครับ
มื้อนี้เมนูหยัง
โอ้ยตำคุ้งครับ ไส้กรอกครับ
ตำมือก็ใส่กรอกมาเนี่ย
ครับไส้กรอกเดี๋ยวที่น้องใหม่ได้ทอด
<laughs> ดีแล้ว FC ใจดีทั้งหลาย
ครับผม
มีไหมกูมือ ว่าอย่างหนึ่งก็อย่างหนึ่ง เนาะมันนี้ปิดหนามันนี่ ว่ายัน
มากครับ
อ๋อมันฮ้อนอ๋อมันฮ้อนมันฮ้อน ถึงไหนแล้วนะฮะอ๋อ ของดีนี่ยังไม่เอาใส่ใช่ไหม ของดียังไม่เอาใส่ จนกว่าจะปิดเนาะ ถึงตอม่อที่4แล้ว เอ้าอันนี้วันนี้มาอยู่2คนเลยฝั่งเดียว คนปั้นคนหนึ่ง ครับผมตอนนี้มาดูอัปเดตนะฮะ ใกล้สำเร็จลุล่วงแล้วนะครับ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้สำเร็จแล้วครับ ถึงตอม่อที่4เนาะ ตอนนี้ถึงตอม่อที่4แล้วนะครับ ลายท้องนี้ ยังไม่ได้ใส่ถึงนะเพิ่งจะตอม่อที่4 ช่างจ่อย อุ๊ย คืองามแท้น่ะ พังพานเหรอ มันยังไม่ทำพังพานเนาะ อ๋อทำเขาเรียกอะไรนะ ตรงปากนะ
นี่บ่ครับ
เออตรงปากเขาเรียกอะไรนะ
ขี้ปากเพิ่น
อ๋อขี้ปากเพิ่นอ๋อ เอาทำขี้ปากก่อน ยังไม่ทำลาย อันนั้นตัวส่วนขี้ปากนะฮะ แต่ส่วน งอนนี้ เรียบร้อย พังพานนี้ก็ยังพังพานนี้ยังไม่เสร็จเนาะ
บ่ทันมีขีดทอง
คีบท้องยัง
ใส่ขีดทองไงเพิ่นบัดนี้ ย่านจะปีนเบิดน่ะ
ไป
ต้องตอกตีนขีดทอง
คีบท้องยัง
ราคาต้องเก็บจะไหนวุ่น
โอ้ตอนนี้
ตั้งร้านใหม่
สวยสวยสวยครับสวย บรรยากาศเถียงนาน้อยนะฮะ แดดมาแรงมาก แอดต้องหลบ อ๋อคนเดี๋ยวนี้เกล็ดใหญ่ขึ้นคนนึงปั้น คนนึงปั้นคนนึงแปะอ๋อเพราะเกล็ดใหญ่ขึ้น
พอดีมาแรงก็สิไปเฮ็ดทั้งนั้นนะ
ตอนนี้เป็นเกล็ดใหญ่เลยนะฮะ
ปูนคอย
อะไรนะ ฝ่ามือแล้วอ่ะ ฝ่ามือแล้วนะฮะ ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกใหญ่กว่าฝ่ามืออีก นะฮะใหญ่กว่าฝ่ามืออีก จะเกล็ดใหญ่ขึ้นนะฮะจากส่วนหางเล็กทีนี้ก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะฮะ ตามลำดับนะครับ
เขาห่มไว้
แดดร้อนนะครับ อากาศเริ่มร้อนขึ้นแล้วครับช่วงนี้
ไปเฮ็ดให้จม ว่าแล้วปูนนี่ว่าปูนนี่พุ่นเฮ็ดงานเฮ็ดหัวหอยบ่ได้
ขอองค์ปูนะครับให้ได้ซับกลับขึ้นมาเร็วๆนะครับ <laughs> เพราะว่าฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ช่อง ทำเป็นช่องใหม่นะครับ เพราะว่าช่องเก่าโดนแฮ็กนะฮะพี่เมเดย์ บอกว่าเปลี่ยนช่องใหม่เลยครับ ป้องกันไว้การแฮ็กอีก ช่องเก่าก็ยื่นอุทธรณ์ YouTube Support ไปแล้วนะครับก็แจ้งเรื่องไปแล้วก็ตามให้อยู่ ตอนนี้ทำช่องใหม่ ไว้แล้วพี่เมเดย์แนะนำมาก็คือให้ทำช่องใหม่ไปเลย ขอบคุณมากครับจบแค่นี้นะครับ